โอเคครับทุกคน สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ทุกคนอาจจะเห็นผมเปลี่ยนไป <laughs> ตอนนี้คือผมได้อยู่ในร่างของเจ้าโบลี่แล้วครับทุกคน โอ้โห กว่าจะได้โบลี่ครับ คือมันไม่ได้สักทีอ่ะ ผมก็เลยทำการแปลงร่างตัวเองครับ เป็นโบลี่ซะเลย นี่แน่ แต่ว่าวันนี้นะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ย อะไรไหมเอ่ย อะไรไหม เห็นอะไรหรือเปล่าครับ นี่ ตอนนี้ครับผมได้ทำการสุ่มได้เจ้า Megumin มาครับผม โอ้โห ตัวนี้ครับ ซึ่งเจ้า Megumin ตัวนี้ครับ มันจะเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับอัปเดตใหม่ครับทุกคน นี่ แล้วผมก็สุ่มได้มาแล้วครับ เอาเป็นว่าผมจะมารีวิวเจ้า Megumin แล้วกันครับ ไปกันเลย ด่านที่ผมจะรีวิวเจ้า Megumin นั้นเหรอ ผมจะเล่นด่านไหนดีครับทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าผมขอเล่นด่านแรกแล้วกันครับ จัดไปครับ let's go ลุยดีกว่า เย่มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ผมรู้สึกว่าในด่านเนี้ยครับ ด่านดราก้อนบอลน่ะ เหมือนว่าสีมันจะดูแบบติดสีฟ้าไปหรือเปล่าครับ คือในปกติอ่ะ ตอนที่ผมเคยเล่นนะครับ ก่อนที่จะมีการอัปเดตใหม่ครับ เหมือนว่าแบบนี้มันจะติดโทนสีเหลืองหรือเปล่าครับ ทำไมตอนนี้มันออกเป็นสีฟ้าล่ะ อะไรกันนี่ เอาเป็นว่าครับอันดับแรก เหมือนว่าผมจะยังไม่สามารถซื้อเจ้า Megumin ได้ครับ เพราะว่ามันขาย 700 บาทเลยเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอซื้อเจ้าโทกะครับ ตัวแรกเลย เรียบร้อยครับ มา ผมอยากรู้แล้วครับว่าเจ้า Megumin นั้นเป็นยังไงครับ กว่าจะเก็บตังค์ได้ครับ ก็มาถึงเวฟที่ 3 ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอวางเจ้า Megumin ครับ เฮ้ย ทุกคน ระยะการโจมตีคือกว้างมากเลยครับ ถ้างั้นนะผมขอวางไว้สักตรงนี้แล้วกันครับ ได้อยู่ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โห ว้าว เดี๋ยว เขาทำอะไรครับ ขอดูหน่อย อะไรวะ เอกกุสไปด้า <laughs> อะไรอ่ะ เอกกุสไปด้าอะไรก็ไม่รู้อะครับทุกคน แต่เหมือนว่าจะเท่อยู่นะครับ จะแรงอยู่ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอปรับเป็นให้เขาตีตัว strong แล้วกันครับ เจ้า Megumin strong ครับ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการอัปเกรดเจ้า Megumin ใช่ไหมครับ damage ขั้นแรกคือ 100 เลยแหละครับ แล้วก็จะมีระยะคือ 25 นะครับ แล้วก็จะมีเวลาโจมตีคือ 5 วินะครับ ต่อการโจมตี 1 ครั้ง ก็ถือว่าก็ดีนะผมว่านะ ตีแรงด้วยครับ แล้วก็ไม่ได้ตีช้ามากด้วยครับ อัปเกรดเลยแล้วกันครับ ขั้นที่ 1 เรียบร้อยครับ เหมือนว่า damage จะเพิ่มมาแค่ 30 ครับจาก 100 โอ้โห สุดยอดเลยครับทุกคน สุดยอดจัดๆ เอ้า แล้วตัว powerful ล่ะ อ๋อ โอเคครับ ตัว powerful ได้อยู่ โอเค แล้วก็อัปเกรดขั้นที่ 2 ครับ ใช้เงิน 3,000 เลยครับทุกคน ทำไมมันเยอะจังเลยอะครับ ใช้เงินตั้ง 3,000 โอ้โห เก็บเงินยาวๆเลยครับตอนนี้ มาครับ ขาดอีกแค่ประมาณ 200 ครับ น่าจะได้อยู่นะครับ ได้ไหม แต่ว่าเหมือนมีตัวหลุดเลยครับทุกคนเฮ้ยกดเยสดีกว่าครับ แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดครับ เราได้อะไรอ่ะ เอ้า ตัวนี้หลุดเฉยเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่า เรามาดู wave ต่อไปดีกว่าครับ เหมือนว่า อ๋อ คือเจ้า Megumin ตัวเนี้ยครับ มันอัปเกรดได้แค่ 2 ขั้นครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้มีเขียนว่าอะไรครับ explosion explosion คืออะไรครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอลองกดแล้วกันครับ explosion เดี๋ยวนี้ ว้าว เฮ้ย ทุกคน มันมีอะไรวะ มันมีฟ้าผ่าด้วยครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ โว้ what เมื่อกี้มันคือระเบิดอะครับ โอ้โห อย่างเท่เลย แต่ว่าไอ้ศัตรูเมื่อกี้ครับ มันออกมาน้อยมาก ผมเลยไม่รู้ว่า มันจะสามารถโจมตีศัตรูได้ทั้ง map หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบศัตรูมันออกมาน้อยมากครับ เลยไม่รู้เลยอะไรวะเนี่ย Cooldown ของ Explosion นี่เป็นนานมากเลยครับทุกคน โอ้โห คือตอนนี้ผมยังไม่ได้กดใช้ครั้งที่2เลยครับ อย่างนานเลยครับ อะไรวะเนี่ย อย่างนานเลย เฮ้ย ได้แล้ว เอาเป็นว่าครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับว่าถ้าผมขายเจ้าโทกะทิ้งครับ ขายไปเลยดีกว่า ตรงนี้ครับ ขายไปเลย มาดูกันครับว่าไอตัวที่หลุดเนี่ยครับ มันจะจัดการได้หรือเปล่านะครับ กดไปเลยครับ นี่แน่ ว้าว ว้าว โอ้โห อย่างสวย อย่างสวย เร็วๆ เร็วๆ ระเบิดเดี๋ยวนี้ โอ้โห มันถึงป้อมเราแล้วครับ มันถึงป้อมเราแล้ว ระเบิดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไม่ทัน เฮ้ย ทุกคน หายไปทั้งแมปเลยครับ เฮ้ย มันหายไปทั้งแมปเลยครับทุกคน โอ้โห อย่างเท่เลย เฮ้ย ตัวนี้คือดีมากเลยครับ โอ้ย อย่างดีเลยครับทุกคน โอ้โห คราวนี้คือสบายมากเลยครับ สบายแล้ว ผมรู้แล้วว่าผมจะไปลงด่านไหน <laughs> ด่านที่ยากไงล่ะ มาครับ ตอนนี้ผมได้ทำการซื้อเจ้าตัวนี้ครับ Megumin เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะมากดใช้ครับว่าเขาจะ ร้ายกาจหรือเปล่า ขอดูอีกสักทีครับ มันจะได้หรือเปล่า จัดไปครับ นี่แน่มาแล้ว มาแล้ว ขอดูด้านนี้บ้างนะครับ นี่ด้านข้างครับ เหมือนว่าเขาจะมีอะไรอะปะการังเหรอ <laughs> มันคืออะไรครับปะการังหรือเปล่า เอาเรียบร้อยดิ เรียบร้อยครับ โอ้โห ระเบิดนิวเคลียร์ครับทุกคน อย่างเท่เลยผมชอบครับ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวผมว่าเรามาดูตอนที่บอสออกมาดีกว่าครับ ถ้าบอสออกมาแล้วแบบเลือดเป็นพันอย่างเงี้ย เขาจะสามารถระเบิดแล้วบอสหายไปเลยหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจมากครับ อันดับแรกเลยครับ ไปให้ถึงบอสก่อน นี่แน่ต้องวางน้องโทกะก่อนครับ จัดไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอรอดูก่อนแล้วกันครับว่าไอ้บอสด่านเนี้ยครับเลือดมันจะเท่าไหร่ แต่อันดับแรกครับ เหมือนว่าไอ้พวก monster พวกเนี้ยครับเลือดแค่หลักร้อยเองครับทุกคน อย่างน้อยอ่ะ อยากรู้ครับว่าบอสเท่าไหร่เลือดนะครับ มาครับรอก่อน เมื่อไหร่บอสจะออกมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอขายตัวแรกก่อนครับ ขายไปก่อนละกัน เพื่อที่ว่าผมจะได้เหลือเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ skill เนี่ยครับ Explosion เนี่ยครับ มันจะทำอะไรกับบอสได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีแค่ตัวเดียว โอเคครับ รอบอสก่อน เมื่อไหร่บอสจะออกมาครับ อยากใช้แล้วครับ เหมือนว่าน่าจะใกล้ออกมาแล้วนะครับ เมื่อไหร่บอสจะออกมา เร็วๆครับ เฮ้ยทุกคนบอสออกมาแล้ว เอาเป็นว่าผมขอขายเจ้านี่เลยครับ ผมขอขายเจ้าริวโกะก่อน แล้วก็ผมขายเจ้าโทกะด้วยครับ ขายไปมาครับ เรามากดดู skill ครับ Explosion เดี๋ยวนี้ แล้วก็เลือดของบอสนะครับ มี 2,000 โอเคครับ 2,000 นะครับ เลือดบอส จะได้ไหม ได้ไหม หายไหม ทุกคน เอ้า ไม่หายครับ แต่ว่าเลือดเหลือแค่ 200 ครับ จาก 2,000 แสดงว่าไอ้ระเบิดเมื่อกี้ครับ มันสามารถทำ damage ได้แค่ 1,800 หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับทุกคน 1,800 ก็ถือว่าเยอะมากเลยครับ โอ้โห อย่างเยอะเลย ระเบิดทีเดียวได้ 1,800 ครับ damage แล้วก็ทำลายศัตรูทั้ง map เลยนะครับ อย่างชอบครับ อย่างชอบ มาเอาให้จบครับ เอาให้จบ เอ็กซ์บูสกิดา เอปุยกิโดอีกทีเดียวครับ เรียบร้อยผ่านแล้วครับ เย่ผ่านแล้วครับผม โอเคครับทุกคนก็ถือว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับ เจ้า Megumin ครับถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มาใหม่แต่ว่าโคตรเทพเลยครับ อย่างเทพเลยโอ้โหอย่างชอบเลยครับ แล้วก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเจ้า Megumin นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้สุ่มได้แล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ